สายต่อไปที่มารออยู่ชื่อว่าพี่หลอดนะฮะพี่หลอดอายุ สี่สิบห้า ปีครับ บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งฮะในจังหวัดระยองเนี่ยเรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วตั้งชื่อเรื่องว่ารับเหมาบ้านหลอนเนี่ยถ้าพี่หลอดอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพี่หลอด
ครับสวัสดีครับ
นัดนะครับ
ครับสวัสดีครับนัท
พี่หลอด
ดีก็ฟัง
ฟังอยู่ฟังอยู่แถวไหนครับ
ครับ ตอนนี้ฟังอยู่กรุงเทพครับ
ฟังอยู่กรุงเทพใช่ไหมพี่
แถวแถวบางนาบางนาครับ
บางนาสัญญาณเป็นไงบ้างครับพี่หลอด
อ๋อชัดเจนครับชัดแจ๋ว
ชัดเจนนะ โอเค
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้น
ไม่เคยเล่าเลยอะ
ไม่เป็นไรพี่ตื่นเต้นเปล่าครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ใจเย็นๆนะพี่หลอดเหมือนเล่าให้น้องฟังแล้วกันนะ
อะไรครับ ครับ
นะฮะบ้านหลังนี้เกิดขึ้นที่ในบ้านในจังหวัดระยองเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ครับ ครับ ครับผม
นะตั้งชื่อเรื่องว่ารับเหมาบ้านหลอน
ครับ
มันเป็นยังไงครับพี่หลอด
ครับ คือผมเป็นผู้รับเหมาทาสีฮะแล้วก็ทางออกคือแบบออกทางเฟซทางอะไรก็เลยติดต่อลูกค้าติดต่อทางเฟซนะครับ
ครับ
เพื่อนทางเฟซติดต่อมาก็เลยไประยองอ่าโอเคก็ไปดูบ้านดูอะไรเป็นบ้านปูนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บ้านหลังใหม่ที่เขาจะต้องทาสีโอเคบอกผมบอกงั้นหนึ่งอาทิตย์พอหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บก็เลยบอกเจ้าของบ้านว่าแนะนำบ้านพักรายวันหน่อยได้ไหมเพราะผมจะไปอยู่บอกว่าไม่ต้องไปอยู่หรอกอยู่นี่นะอยู่บ้านหลังเรือนไทยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ครับ อ่า
หลังบ้าน
อ่า
เป็นบ้านลูกสาวเขาเองแต่ลูกสาวเขาไม่อยู่แล้วว่างั้น
ครับ อือฮะ
ก็เขาบอกก็ดีฮะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เลยบอกแม่แบบแฟนเขาอะแฟนแฟนของผู้ลูกค้าเขาบอกพี่จะดีแล้วแล้วนะเขาอยู่ได้ถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไปเขาว่างี้
พี่หลอดนัดนัดขอโทษครับอ่าพี่หลอดใจเย็นนะพี่พี่หลอดเล่าเล่าเร็วแล้วก็ฝากพี่หลอดเสียงดังอีกนิดได้ไหมฮะ
ครับ อ่า อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่าเขาบอกว่าก็ก็บอกว่าถ้าอยู่ได้ถ้าเขาอยู่ได้ก็ก็ให้เขาอยู่ไป
ครับ
อ่าอ่าผมก็เลยงงๆก็ไม่ได้คิดอะไรนะแค่งงๆก็เลยไปอยู่กับน้องน้องน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้แล้วก็แฟนผม
อือหือ
เขาก็เลยบอกมันมีสองห้องอ่ะ
ครับ
เลือกเอากันแล้วกันผมก็เลยเอางั้นแบ่งคนละห้องเรียบร้อยอืมก็ไปทำความสะอาดอะไรเสร็จก็นอนก็คือนอนเลยคืนนั้นเพราะมันไปถึงเย็นแล้ว
เออ
พอนอนวันแรกก็คือนอนเลยแล้วพอประมาณสองทุ่มอ่ะได้นอนได้นอนละ
ครับ
ก็ก็ก็คือนอนเลยก็แฟนก็หลับแล้วเออผมก็พอกำลังนอนเหมือนจะจะจะหลับแล้วล่ะแต่ก็แต่กึ่งหลับกึ่งตื่นนะฮะ
อืม
ก็อีกทำไมอยู่ๆเหมือนทำไมขยับตัวไม่ได้แล้วมองมองตาสายไปก็เดินมองที่ปลายเท้า
ครับ
ก็เห็นผู้หญิงเดินมาผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่แล้วก็เดินผมก็เห็นนะก็เป็นผู้หญิงที่สวยอ่ะ
ครับ
สวยมากเห็นเห็นเห็นหน้าตาชัดเจนเลยว่าสวย
อืมลักษณะเป็นยังไงครับพี่
แต่เป็น เป็นนั่นเป็นผมยาวประมาณเลยไหล่ไปหน่อย
อ่า
เอ่อนุ่งนุ่ง นุ่งผ้าถุง
ครับ
แล้วก็เสื้อเสื้อจะเป็นเสื้อเสื้อยืด คอกลม
อืม
นะครับ เอ่อแล้วผมนั่นแหละแล้วก็มองยืนตา แบบ เพ่งมองตาผมเหมือนจะโกรธอะไรอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็แบบแล้วก็เดินก็ค่อยเดินมาหาผมแล้วก็มานั่งข้างๆผมพูดไม่ออกเลยผมขยับตัวอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ ครับ
แต่รู้มันรู้สึกเลยว่า ต้องโดนแล้วแหละ
อา
ก็เลยแบบก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรอ่ะก็บอกว่า มาก็มาอยู่ๆก็มานอนเลยเนาะนึกจะมานอนก็มานอนไม่บอกกล่าวกันเลย
อืม
เขาเขาเราก็เลยนึกขึ้นได้เออใช่มันต้องควรทำอย่างนี้นะ
ครับ
แต่มันด้วยความเพียรไม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นไง
ครับ
ก็เลยบอกว่าคิดคิดได้ในใจก็คิดว่า น้องพี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ฉันที่คิดจริงๆพี่มาทำงานให้ให้บ้านหลังนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้คิดร้ายอะไรเลย ขอโหสิด้วยนะ เขาก็ยักหน้า
อืม
แล้วเขาก็เดินไป
ครับ
แล้วก็พอถึงปลายเท้าก็จะมีหันมายิ้มยิ้มให้นะครับนี่ยิ้มให้
เออ
ตอนนี้ยิ้มให้นะครับ อ่าแล้วสักพักเขาก็ไปหายไปแล้วสักพักนึงเนี่ยผมก็ค่อยๆรู้สึกตัว
ครับ เออ
ก็มองแบบนี้ ก็เลยยกมือก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็กอดไหว้พระสามนะโมสามจบแล้วก็กราบหมอนแล้วบอก คิดถึงน้องเขาอะโหโหสิกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็หลับไป
ครับ
อืม พอหลับไปปุ๊บเช้ามาก็ไม่อยากพูดให้แฟนรู้หรือว่าให้น้องชายกับน้องสะใภ้รู้เพราะว่ากลัวเขาจะกลัว
อื ม ครับ
เอ่อ น้องชายก็ น้องชายก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้พูดอะไรก็เห็นแบบคงไม่มีอะไรมั้งเราโดนคนเดียว
เออ
อ่า ก็เลยแบบก็เลยงั้นก็เริ่มทำงานเลย พอพอทำงานเสร็จประมาณสี่โมงเย็น ผมก็เลยไปตลาดไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้แต่
ครับ
แต่ว่าเจ้าของบ้านก็เพิ่งจะกลับมาตอนเย็นนะเขาก็เลยบอกว่าเป็นไงนอนได้ไหมสบายไหม
อืม ครับ
เขาบอกว่าโอเคครับไม่มีอะไร แต่เราไม่กล้าพูดเรื่องนี้นะ
อืม ๆ ไม่อยากบอกใครแหละอืมๆ
ก็ยังไม่กล้าถามไม่อยากถามใครครับเออก็เลยอ่ะเอาเรามีพวงมาลัยมาไหว้น้องเขาแล้ว คิดว่าเป็นไงก็คือไม่ใช่เจ้าเจ้าที่เจ้าทางแน่นอนน่ะ
ครับ
แต่ก็ยังคือสงสัยอยู่ในคาใจ สงสัยอยู่ในใจแค่นั้นเอง ว่าเขาเป็นใคร
เออ
เอ่อก็ไหว้เข้าไปเสร็จก็ วันที่สองเนี่ย วันที่สองนี่เจอดีน้องชายกับน้องสะใภ้
ครับ
เจอดีกำลังนอนนอนอยู่ ประมาณ ตีหนึ่งได้อ่าตีหนึ่ง น้องชายกับน้องสะใภ้วิ่งออกมาแล้วก็ตกกระได น้องชายนี่แบบขาแบบเข้าเฝือกเลยนะฮะ
เหรอครับโอ้โฮ
น้องสะใภ้นี่ข้อศอกเข้าเฝือกเลย
อ้อ
แล้วเขาบอกถามว่าเป็นอะไรนอนนอนแบบร้องโอดโอยอยู่
อ้อ
กระไดลงบ้านอ่ะ เออเขาบอกเป็นอะไรบอก เจอผีพี่เจอผี
อืม
ทั้งทั้งคู่เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจอผีเจอผีหลอก
ครับ
บอกเป็นยังไงลูกผียังไงเป็นผู้หญิง ผมยาว แล้ว ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
เออ
เออนุ่งผ้าถุงแล้วก็นุ่งคือคือบอกลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมเห็นเลย
ตรงกับที่ เออ
ใช่ แล้วไปทำยังไงอ่ะ ฮะ ก็ไล่ไปไล่มาถามว่า ก็น้องชายก็ ค่อยๆเล่าว่า หลังจากมีอะไรเสร็จแล้วอ่ะมีอะไรกันอ่ะกับแฟนอ่ะ
ครับ
เออมีอะไรกันกับแฟนแล้วก็ นอนแล้วก็แล้วก็เจอทั้งคู่เลยแบบกระชากกระชากขาทั้งสองคนเนี่ย
อืม เหรอ
ครับ
อ้อ
กระชากขาแล้วบอกว่า มึงออกไปจากบ้านกูเลย
โอ้โฮ เฮี้ยนมาก อืม
อ่า
ครับ
เขาเขาแบบว่าเขา เขาเจอแบบว่าเขาแบบ ผมก็ถามน้องเขาว่าเป็นแบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือโดนอำเหรอว่าไม่ได้โดนอำเลย
อืม
เจอโดนสดเลย
ครับ
ก็เลยโทรโทรบอกหาเจ้าของบ้านทำไงเนาะ ก็เจ้าของบ้านก็เลยโทรติดต่อ รถพยาบาลมารับอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเดินน้องชายเดินไม่ได้เลย
ครับ
อ่า รถพยาบาลมารับ
อืม
ก็มารับไปแล้วน้องชายก็ไม่ก็ให้แค่ รักษาเสียที่กรุงเทพเลยเข้ากรุงเทพเลยผมก็เลยโทรเรียกลูกน้องมาอยู่ใหม่
ครับ
อ่าแล้วลูกน้องอยู่แล้วก็เลยเลยบอกเจ้าพอรุ่งเช้ามา เจ้าของบ้าน บอกเขาเจออย่างเงี้ยบอกอ๋อเขาก็เลยเล่าบอกว่า เนี่ยคือเป็นลูกสาวเขาเอง
อ้อ
ลูกสาวเขาเนี่ยคือเขา เขาอ่ะสองคนเนี่ย กดดันเรื่องการเรียนลูก เขาก็เลยคิดทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตที่บ้านหลังเนี้ย
เหรอ
ครับ
ด้วย ด้วยการยังไงพี่?
ก็คือ เอ่อไอ้นี่ฮะเขาบอกว่าเขาจมน้ำในอ่างอ่ะ
อะฮะ
เห็นเห็นการจมน้ำในอ่าง
อ่างในห้องน้ำตัวเองเนี่ยนะพี่
คือเสีย อ่างอ่างอ่างในห้องน้ำตัวเองซึ่งซึ่งในบ้านหลังนั้นมันไม่มีอ่างแล้วเขาเขาเขาเลือกเอาออกไป
อ้อ ครับ
อ่า ก็เลยแล้วก็เลยบอกแฟนก็รู้แล้วทำไงจะตัดสินใจจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อแต่ผมอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้คิดอะไรผมบอก แฟนบอกว่าเรารับเหมาเขาว่าราคาก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ถ้าเราจะไปเช่าอยู่อ่ะ
มันก็ไม่คุ้มอะ
เราก็อาจจะไม่คุ้มอ่ะ
อืม
อืมก็เลยขออยู่นะแล้วก็ยกมือไหว้น้องเขาที่วันแรกอ่ะเราเจอนะแต่
ครับ
แต่เขาก็พูดดีนะถ้าเราลองคิดดีกับเขาอะไรก็ดีอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะว่าอย่างเงี้ยแฟนก็แฟนทุกวันก็อยู่ด้วยกันกลัวๆส่วนคู่
อื ม ๆ
ไอ้ ลูกน้อง คู่คู่
คู่แรก
คู่นึงมา
อืม
คู่เอ่อคู่หลังเนี่ยมาเป็นลูกน้องที่เป็นผู้ชายด้วยกันก็บอกว่ายกมือไหว้เขาหน่อยนะเจ้าที่เจ้าทางเขาบอกโอ้เรื่องนี้เขารู้อยู่แล้วเขาว่าอย่างเงี้ยก็
ครับ เออ เออ ๆๆ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ผมอยู่นี่ผมจะผมได้ยินเสียงทุกวันนะเขาจะมีการ ไอ้ไอ้โป๊ะไฟอ่ะไฟนักเรียนนักนักเรียนอ่ะเขาจะกระพริบปิดเปิดกระพริบปิดเปิด
คือหมายความว่าโต๊ะ
ผมเห็นนะ
โต๊ะนักเรียนถูกไหมครับ
โต๊ะนักเรียนใช่ครับที่ทำ
มันจะมีไฟขึ้นมา
ใช่แต่จริงๆแต่ไฟอ่ะไม่มีไม่ไม่มี
อา มันจะ อืม
ที่ไม่ได้เสียบไฟนะ
เหรอครับ?
แต่มันจะขึ้นเขาจะขึ้นแค่ครั้งเดียว
อา
ผมเห็นก่อนนอนจะจะเขาจะตั้งใจให้ผมเห็นก่อนนอน ผม
ว่าเขายังอยู่
เขายังอยู่
อ้อ
แต่แฟนน่ะผมอ่ะแฟนผมอ่ะโห พระเพออะไรห้อยเต็มคอหมด
ครับ
ครับผมก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเจอแต่เจอแค่เหตุการณ์เดียวคือไฟ
เออ
จนจนงานเสร็จเลยครับ จนงานเสร็จเลยแล้วก็แล้วก็บอกว่า แล้วคืนนั้นเสร็จปุ๊บมันต้องค้างคืนไงไม่อยากเดินทางกลางคืน
ครับ
ก็เลยบอกน้องพี่เสร็จงานแล้วนะจุดจุดธูปเลยอ่ะ แล้วพวงมาลัยบอกน้องพี่เสร็จงานแล้วนะ
อืม
พี่ก็คืนนี้พี่จะกลับคืนนี้คือนอนขอค้างคืนคืนสุดท้ายแล้วพี่จะกลับแล้วนะ
ครับ
มาก็อย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็เกิดขึ้นแบบนอนแต่กลายเป็นฝัน
อ้อ ฝันว่า
ฝันว่า เดินผมเดินลงไปบ้าน แล้วเขาก็ชี้ไปที่บ้านหลังใหม่
เออ
ซึ่งก็เห็นบ้านเลขที่ไง แล้วผมก็เลยผมก็เลยมาตีว่า
อืม
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ห้า ห้าใบ
โอ้โฮห้าใบเลยเหรอครับ
หวยชุดอ่ะ
อื้อฮือ
ครับ
โชคดีจังเลย
อ่าครับ ก็เลยทำบุญให้น้องเขาอะไรเขา ก็เหตุการณ์มีประมาณนี้ครับพี่
เออ คือผมว่าพี่หลอดคิดดีทำดีแหละครับ ด้วยความที่คืนแรกเนี่ยเรา
อ่า
เราเหนื่อยจริง ๆ นะ ด้วยความที่มาถึงแล้วเราก็อยากจะพักผ่อนนะครับ
ครับ
ผม ผมเชื่อว่าตอนแรกที่เขาเดินมาเนี่ย หรือว่าเขา เขา เขาอำเราเนี่ย ให้เรากระดุกกระดิกตัวไม่ได้เนี่ย เหมือนกับเขาจะมาบอกว่าที่เนี่ยบ้านเขา แล้ว แล้วแล้วแล้วเราเป็นใคร
ครับ
เรามาเราไม่ ไม่บอกเจ้าของบ้านถูกไหม
ครับ
นะครับ เหมือนเขาเดินมาเนี่ย เดินมานั่ง
อืม
นั่งตรงด้านไหนของพี่หลอดครับ
นั่งอยู่ตรงข้างข้าง ข้างข้างข้างตัวผมอ่ะคือมันรู้รู้สึกรู้สึกว่า
ข้างตัวเลย
ก้นก้นน้องเขาชนกับ ประมาณเอวผมอ่ะ คือสัมผัสเอวผมอ่ะ
หมายความว่าเขาเขานั่งหันหลังเหรอครับ?
นั่งหันหันหันหน้าหาผมเนี่ยแหละแต่ว่าเอียงเอียงข้างๆอะครับ
อ๋อ เหมือนมามองเราเลยอะ
เดินมาแล้วก็มาเอียงเอ่อมามองเร็วเลยแล้วก็ถึงนั่งแล้วถึงจะมาพูด
เออ คือพูดออกมาว่านึกจะมานอนก็มานอนเลยเนาะไม่บอกกล่าวกันเลย
ครับ ครับ ครับผม
อ้อ ด้วยสายตาที่โกรธตั้งแต่ตอนเดินมา
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วตอนนั้นพี่หลอดเนี่ยจ้องตาเขาตลอดเวลาเปล่าครับ?
คือมองมอง มองตาเขารู้ว่าเขาโกรธแล้วก็มองพฤติกรรมในการอะไรของเขาต่างๆที่เขาดูกิริยาบถที่เขาเดิน
อ้อ
จากเท้ามาหาผมนะครับ
อ้อ
แล้วถึงแล้วก็เขาก็ฟังในการเขาพูดอ่ะ ครับ
ครับ อ
แต่แต่พอบอกขอโทษไปแล้วอ่ะ บอกขอโทษนะพี่ไม่ คือแบบรู้เขาน้องก็เลยบอกพี่ไม่ได้ พี่ก็ไม่ทันได้คิดว่าแม่ไม่ได้คิดร้ายนะครับ
ไม่ได้มาคิดร้ายอะอืม ครับ
ก็บอกเขาว่าสาเหตุมานอนเพราะอะไร เขาก็
อ้อ
เขาก็ลุกขึ้นไปแล้วเขาก็เขาถึงจะแบบผ่อนคลายแล้วก็
หันมายิ้ม
หน้าตาก็จะผ่อนคลายแล้วหันมายิ้มให้
อืม นะ แล้วก็ลูกน้องเราเนี่ยที่
ครับ
ที่ไปมีอะไรกันในบ้านเขาอะ
ครับ
ก็จริง
ครับคือห้องห้องหลังนั้นที่น้องเขาอยู่อ่ะ ที่ที่น้องชายผมกับน้องสะใภ้อยู่เป็นห้องนอนของเขา
อ๋อ เหรอ
ครับ
โอ้โฮ เรียบร้อย เจอดีเข้าเลย มาในแบบว่าสด
ครับ
ๆ เลย ไม่ได้ ไม่ได้อำด้วย ไม่ได้ฝันด้วย
ก็
มาดึงขาเลย
แต่ครับแต่ แต่แต่ผมโทษทีผมลืมบอกตอนแรกที่ว่าตอนช่วงที่ผมขอโทษเขาตอนที่เขาอำอ่ะผมบอกอย่าทำอะไรคนที่นี่เลยนะเพราะเขามามาทำงานมาทำอะไรที่บ้านหลังเนี้ย
ครับ
ไม่ได้คิดร้ายอะไรอะไรเงี้ยผมลืมบอกตรงนี้ไปเขาก็แต่น้องก็ไม่เจอวันแรกนะ
อ้อ ครับ
แต่มาเจอวันที่สองที่ที่เขาไอ้นั่นแหละครับ
เออ
ไอ้เออ
ๆๆ ครับแต่ว่าก็
ครับประมาณนี้ครับเรื่อง
มารู้เรื่องประวัติทีหลัง ก็คือมีลูกสาวของเจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิต
คือ รู้ตั้งแต่วันที่สองเลยพี่และอีกห้าวันที่ต้องนอนค้างมันที่แฟนไอ้ผมไม่เท่าไหร่หรอกแต่แฟนผมเลย
อืมๆ ๆ ครับ นอน นอนกี่วันนะพี่?
หลอน นอนเจ็ดวันครับ
เจ็ด วันเลยเหรอ โอ้โฮ
เอ่อเพราะบ้านเขาหลังใหญ่
ครับ
ก็มันต้องมันต้องทาสีหน้าทาปากหน้าก่อนวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็ต้องมาไล่คือต้องมาไล่อะไรให้ละเอียดอะไรเงี้ยก็เจ็ดวันแหละครับ
ครับ ครับ นะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่พี่หลอดไปเจอมานะ
ครับผม
น่ากลัวครับพี่หลอดขอบพระคุณมากครับ
ครับผมประมาณนี้ ครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ